สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามเรื่องราวข่าวสารกันต่อนะครับสำหรับในโลกของวอลเลย์บอลนะคุณผู้ชม วันนี้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่น U สิบหก หรือรุ่นที่อายุไม่เกิน สิบหก ปีจะทำการแข่งขันกับ ทีมชาติจีนนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาคุณผู้ชมรอติดตามชมให้กำลังใจนะครับถามว่าช่องถ่ายทอดสดช่องไหนก็ไปดูที่เพจของ เอ วี ซี ได้นะ โค้ชบอกว่ามีแผนรับมือแน่นอนสำหรับในการแข่งขันในแมตช์นี้ซึ่งสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีหรือ U สิบหก นะครับชนะมาแล้ว สาม แมตช์รวดคุณผู้ชมแมตช์นี้นะครับก็ต้องการชนะเป็นแมตช์ที่สี่นะครับเพื่อที่จะเป็นจ่าฝูงว่างั้นนะสำหรับโค้ชอ๊อดชี้ชุดใหญ่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยฟอร์มตกใน VNL เพราะอะไร ไทย แมตช์คัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ มาดูรายละเอียดกันนะคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องเป็นกำลังใจให้กับ วอลเลย์บอลหญิงสาวน้อยนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่น U สิบหก ซึ่งจะทำการแข่งขันกับทีมชาติจีนในวันนี้ ต้องสยบให้ได้ว่างั้นนะครับสำหรับโค้ชจรับ กุนซือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่น U สิบหก หวังใช้ทีเด็ดเกมเสิร์ฟสยบจีนศึก U สิบหก ชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับโค้ชจรับเนี่ยนะครับเขามีผลงานนะเพราะว่าเขาพาทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยรุ่น U สิบหก ชนะมาแล้ว สาม แมตช์รวดนะครับด้วยการวางเกมที่ดีนะคุณผู้ชม สำหรับหลังจบการแข่งขันนะครับ วอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียณ หลินปิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ยิมเนเซียมรอบสองกลุ่ม E ทีมชาติไทยเอาชนะอุซเบกิสถานนะครับไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อสี่ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด นับเป็นชัยชนะแมตช์ที่สามนะครับชนะรวดเลยนะคุณผู้ชมที่ผ่านมานั่นเองคือแมตช์แรกเนี่ยเราชนะ ฮ่องกง แมตช์ที่สองเราชนะคาซัคสถานแล้วก็แมตช์ที่สามเนี่ยนะครับเราชนะอุซเบกิสถานมานั่นเองนะแมตช์ที่สี่เจอกับทีมชาติจีนนะครับหลังจบเกม โค้ชจลับเนียมทับทิม ผู้ฝึกสอนของทีมเผยว่าเป็นเกมที่ดีสำหรับนักกีฬาทำตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นักกีฬามีความตั้งใจการเล่นของแต่ละคนมีข้อผิดพลาดน้อยกว่านัดที่ผ่านมาก็ขอชื่นชมนักกีฬาได้เปลี่ยนให้นักกีฬาที่ไม่เคยได้สัมผัสเกมลงสนามบ้างนักกีฬาก็ทำได้ดีไม่ตื่นเต้นเป็นโอกาสที่ดีที่นักกีฬาได้ลงสนามส่วนการเจอกับจีนต้องทำเกมเสิร์ฟให้ดีนะเพราะนักกีฬาเขาค่อนข้างสูงเกมรุกต้องมีความหลากหลายเซตเตอร์ต้องมีความมั่นใจจะสั่งให้เซตเตอร์เล่นแบบบอกรุกผสมทีนี้นะคุณผู้ชมมาเปิดใจนะครับซาร่าบันทิตา สองเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่น U สิบหก อ้อนขอกำลังใจแฟนลูกยางก่อนชิงแชมป์กลุ่มศึก U สิบหก ชิงแชมป์เอเชียกับจีนในวันนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเซตเตอร์เราเนี่ยนะครับเท่าที่แอดมินได้ดูเนี่ยค่อนข้างเก่งนะสำหรับในการเซตในการตั้งบอลนะครับ ซาร่านะครับแล้วก็บันทิตาเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U สิบหก อ้อนขอกำลังใจแฟนลูกยางก่อนดวลจีนซึ่ง ในวันนี้นะครับนับเป็น นัดที่เราพบกับจีนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะในเรื่องของความสูงแล้วก็เรื่องของฝีไม้ลายมือเนี่ยนะครับซึ่งก็ขอ ให้กำลังใจนะคุณผู้ชมให้ทีมสาวไทยสาวตัวน้อยนะรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีหรือ U สิบหก เนี่ยนะครับได้คว้าชัยเหนือจีนให้ได้วันนี้นะเพื่อที่จะชนะสี่แมตช์รวดนะครับเอาแชมป์กลุ่มไปเลยนะ สำหรับ คอมเมนต์ของพี่น้องคนไทยนะครับบอกว่าขอให้สาวๆ U สิบหก สู้ให้เต็มที่ครับรู้ว่ามันคืองานไม่ง่ายสำหรับ U สิบหก แต่ถ้าใจสู้อะไรก็ขวางพวกเธอไม่อยู่เต็มคาราเบลไปเลยสาวๆ บางคนบอกว่าขอให้ชนะจีนเชียร์สู้ครับ ขอให้สู้เต็มที่และพัฒนาฝีมือเพื่อที่จะได้ทดแทนรุ่นพี่ต่อไป เป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะประสบความสำเร็จขอให้ได้รับชัยชนะอันนี้ก็เป็น คอมเมนต์นะครับให้กำลังใจจาก เอฟ ซี แฟน วอลเลย์บอลไทยนะครับ ทีนี้นะครับมาดูเรื่องของ โค้ชอ๊อดกันคุณผู้ชม โค้ชอ๊อดบอกว่าเผยสองจุดทำวอลเลย์บอลหญิงไทยฟอร์มไม่ปังใน VNL นะครับแนะสิ่งที่ต้องแก้ว่างั้นนะครับเรื่องนี้นะครับโค้ชอ๊อดอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเผยเรื่องที่ทัพลูกยางสาวต้องปรับพร้อมแนะแท็กติกการเล่น สำหรับโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์ รัตเกียงไกร อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ออกมาพูดถึงผลงานทัพตบลูกยางสาวไทยว่าเป็นที่ทราบกันว่าเป้าหมายของเราก็พยายามที่จะสะสมคะแนนให้ได้มากที่สุดเราพยายามไปให้ไกลที่สุดนั่นคือเป้าหมายเป้าหมายของเราก็อยากให้ไปอยู่อันดับต้นๆอยู่ในท็อปสิบให้ได้อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะเป็นแต่สิ่งที่เรามีณตอนนี้ที่ผ่านมาคือเรายังรวมตัวกันไม่มากทำให้การทำงานของโค้ชและนักกีฬาเป็นไปได้ ด้วยความลำบากนะเพราะแต่ละคนเนี่ยไปเล่นลีกต่างประเทศซึ่งมีสไตล์การเล่นและเทคนิคการเล่นไม่เหมือนเราบางคนเล่นที่ญี่ปุ่นบางคนเล่นยุโรปต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึง สมรรถภาพทางกายดูเหมือนปีนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควรบางคนอาจจะมีอาการบาดเจ็บป่วยเกิดขึ้นมันก็ส่งผลให้การแข่งขันของเราในปีนี้ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้แต่ดู performance ของนักกีฬาในแมตช์ที่เขาชนะและแพ้มีบางแมตช์ที่เล่นได้ดี มีบางแมตช์ที่เล่นได้ดีมาก บางแมตช์ก็ยังไม่เข้าเป้าตามยุทธศาสตร์ที่เราวางเอาไว้ โดยเฉพาะคุณภาพในเรื่องของเทคนิคคุณภาพทางด้านแท็กติก เขายังทำไม่ได้ สิ่งที่เขาได้เรียนรู้จาก วี เอ็น แอล ปีนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับตัวพวกเขาเอง กับทีมสตาฟ ว่าเราควรจะใช้เทคนิคยุทธวิธีใดในการเล่นในระยะเริ่มต้น ระยะกลางแล้วก็ระยะปลาย เรายังเหลืออีเวนต์สำคัญอีกอีเวนต์ ไม่ว่าจะเป็น ซี วี League ผู้นำในด้านอาเซียน เป็นอีเวนต์หนึ่งที่เตรียมตัวดูศักยภาพ หลังจากการปรับตัว ว่าเขาจะทำได้ดีไหม อีกอีเวนต์คือการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเป็นรายการที่มีผลคะแนน World Ranking Point เราก็อยากให้เขาแสดงผลงานที่ดี และที่สำคัญอีกก็คือโอลิมปิก ถ้าเขาสามารถที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ก็น่าจะโล่งอก แต่คู่แข่งกันนั้นก็หนักมากทั้งนั้นเลย ผมก็เชื่อว่าเขาจะทำผลงานได้ดีในอีเวนต์นั้น อีกอีเวนต์นั้นก็คือเอเชียนเกม ซึ่งอีเวนต์เหล่านี้ก็จะทำให้มีผลต่อคะแนนในอันดับโลกของเรา ความสำคัญของแต่ละอีเวนต์มันมีทุกอีเวนต์ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือด้านสภาพร่างกายต้องทำการฟื้นฟู รักษาอาการบาดเจ็บ และกลับมาฝึกซ้อมพัฒนาเทคนิคในการเล่น แผนรูปแบบในการเล่นของเขายังทำไม่สำเร็จ เราก็ต้องทำให้สำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำ side out ที่ยังไม่ค่อยแน่นอน เรา receive attack ยังไม่เป็นสกอร์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมันต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือตีไปแล้วมันไม่ตาย มันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เห็นด้วยนะคุณผู้ชม เราตีบอลเนี่ยนะครับไม่ตายเลยนะ อย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาเหนียวพอสมควรตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะ การทำ break point ของเรา การเสิร์ฟของเรายังมีประสิทธิภาพไม่สูง ต้องไปปรับปรุงเรื่องของการเสิร์ฟให้มีประสิทธิภาพ และมีความแน่นอนมากขึ้น รวมทั้งการสกัดกั้นการรับตบรุกกับการ dig attack มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ทีมประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำให้เขาต้องกลับไปแก้ไขในระยะเวลา สองถึงสาม เดือน เป็นเวลาที่ดีที่สุดรวมตัวกันพยายามที่จะแก้ไขข้อบกพร่องในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น นี่แอดมินก็เห็นด้วยนะครับโค้ชอ๊อดเนี่ยนะครับเขาก็ดูแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เห็นในเรื่องของปัญหาคล้ายๆกับคุณผู้ชมหลายท่านนะครับที่คอมเมนต์นะก็คือหนึ่งคือเรื่องของการบล็อกคุณผู้ชมสองเรื่องของการเสิร์ฟนะครับเราต้องยอมรับว่าทีมสาวไทยเนี่ยนะครับการเสิร์ฟเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคือเสิร์ฟข้ามนะครับเสิร์ฟได้แต่ว่าเรื่องของความหนักในการเสิร์ฟแล้วก็เรื่องของ ทิศทางการเสิร์ฟอะไรต่างๆพวกนี้นะครับคือมันยังไม่ถึงขั้นว่าเทียบชั้นกับทีมอื่นได้อย่างเช่นจีน อย่างเช่นเยอรมัน อย่างเช่นญี่ปุ่น อย่างเช่นบราซิลเสิร์ฟหนักทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าทีมสาวไทยเนี่ยก็คือเหมือนกับลูกเสิร์ฟมันยังดู basic อยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปตามที่เราได้ดูการถ่ายทอดสดนะเราก็จะเห็นว่าเราจะต้องพัฒนาเรื่องของการเสิร์ฟให้หนักเพื่อที่จะทำให้ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะก็คือคู่ต่อสู้เนี่ยเปิดบอลแรกยาก หรือว่ามันก็ลุ้นคะแนนได้ประมาณนี้นะคุณผู้ชมอันนี้โค้ชอ๊อดเขาก็เห็นนะว่าเรื่องของการเสิร์ฟเนี่ยยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเจ็ดเซียนเนี่ยนะครับแอดมินก็มองเห็นว่ารุ่นเจ็ดเซียนเนี่ยการเสิร์ฟเขาดีพอสมควรนะอย่างเช่น ออนอุมา อย่างเช่นปลื้มจิตประมาณนี้นะครับเรื่องของการเสิร์ฟที่หนักนะ อันนี้ก็ว่ากันไปตามที่เราได้เห็นนะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะครับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เรามองเห็นก็คือเรื่องของการมีเกมรุกที่ตีไม่ตายเนี่ยนะครับก็อีกส่วนหนึ่งนะที่เราเห็นโดยเฉพาะการเล่นกับทีมที่เหนียวแน่นนะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไม่ตายจริงๆนะเราก็ต้องไปหาวิธีนะครับแก้เกมกับญี่ปุ่นว่าจะทำอย่างไรให้ชนะจุดนี้กับญี่ปุ่นให้ได้อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับที่โค้ชออชนะครับเขาวางแผนหรือว่าเขามีมุมมองนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาในเรื่องที่ฟอร์มเราไม่ค่อยดีใน VNL ได้อย่างไรนั่นเองนะครับ
ขันในปีนี้ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่เราเอาวางเอาไว้นะครับ แต่ดู performance ของนักกีฬาที่เล่นเนี่ยในแมตช์ที่เขาชนะและแมตช์ที่เขาแพ้เนี่ย มีบางแมตช์ที่เขาก็เล่นได้ดีมากนะครับแต่บางแมตช์ที่ก็มันยังไม่ได้เข้าเป้าตาม ตามยุทธศาสตร์ที่เราวางเอาไว้ โดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพทางด้านเทคนิค คุณภาพด้านแท็กติกนะครับเขายังทำไม่ได้ แต่คิดว่า สิ่งที่เขาได้เรียนรู้กับ VNL คราวนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับกับตัวพวกเขาเองตัวทีมสตาฟว่าเราควรจะใช้ เทคนิคยุทธวิธีใดในการเล่น
สำหรับเรื่องของการคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะครับซึ่งรอบคัดเลือกนะคุณผู้ชมจะมีการถ่ายทอดสดนะครับครบทุกแมตช์ที่ช่อง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ที่เดียวเท่านั้นนะแล้วก็ระยะเวลาการแข่งขันเนี่ยนะครับวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่ ทีมชาติไทยนะครับจะต้องไปแข่งที่สนามของประเทศโปแลนด์นะคุณผู้ชมเราอยู่กลุ่ม C นะคุณผู้ชมกลุ่ม A เนี่ยนะครับเขาแข่งที่จีนกลุ่ม B แข่งที่เจแปนญี่ปุ่นนะส่วนกลุ่ม C เนี่ยแข่งที่โปแลนด์นะครับคุณผู้ชมก็มันจะมีโปแลนด์อิตาลี ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกานะก็คือเยอรมัน ไทย โคลอมเบีย โคเรีย สโลวเกีย นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มทีมทั้งหมดนะครับที่เราจะต้องทำการแข่งขันด้วยนะครับจัดอยู่ในกลุ่ม C แบบพบกันหมดนะคุณผู้ชมก็รอติดตามชมส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมสาวไทยคว้าชัยให้ได้นะครับแล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในการเข้ารอบคัดเลือกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสนั่นเองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลสวัสดีครับ